กับข้าวที่คนรู้จักกันดีนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันหาอร่อยอร่อยกินยากบางทีต้องทำเองพะโล้ฮะ ต้มไข่ไข่พะโล้หมูพะโล้เนี่ยแหละครับ ใครๆก็รู้จักนะครับก่อนอื่นนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยร้านข้าวแกงทั่วๆไปทำพะโล้ไม่ค่อยปราณีตเท่าไหร่ บางเจ้าเนี่ย ทำเหมือนกับเอาซีอิ๊วมาต้มไข่ต้มกับหมูใส่น้ำตาลไปหน่อย ไม่ได้เรื่องนะฮะก็ก็ผมไม่รู้จะว่ายังไงจะบอกว่าเวลาเร่งรีบทำไม่มีเวลาปราณีตมันก็ไม่ใช่นะคนเราทานอาหารเนี่ยเราทานรสชาติ นะครับเราเราเราทานรูปร่างลักษณะเพื่อความสวยงามนะครับพะโล้เนี่ยนะครับเครื่องมาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เครื่องยาจีนเนี่ยแหละฮะแต่ว่าพอมาอยู่เมืองไทยเราก็ดัดแปลง ให้มันเหมาะสมเข้ากับลิ้นคนไทยนะครับ เครื่องง่ายๆเลยนะฮะซึ่งเขาไม่ค่อยทำกันเนี่ยก็คือรากผักชี กระเทียมพริกไทยหอมแดงสักหน่อยหนึ่งนะฮะโขกหยาบๆนะฮะ โขกลงไปนะฮะสักสักสักสองช้อนโต๊ะเนี่ยนะครับกะรวมๆให้เท่าๆกัน
อันนี้อันนี้ทานทานกี่คนนะ
ก็ไข่สักเจ็ดแปดลูกแล้วก็ก็ครอบครัวหนึ่ง
ไข่ไข่นี้ลักษณะนางไม่ได้เป็นฟองนะอาจารย์
อ่าไข่เป็นใบเป็นฟองเนี่ยนะฮะ
อันนี้ฉันแซวแซวอาจารย์เล่นนะ
อ่าแล้วก็มาตำสักสองช้อนโต๊ะนะครับ
อ่า
อ่าสามก็ได้ฮะเอาสามดีกว่าแล้วแบ่งเป็นช้อนโต๊ะครึ่ง อ่าช้อนครึ่งเนี่ยนะฮะสำหรับผัดกับหมูสามชั้นล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นพอคำไข่ต้มปอกแล้วนะครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วก็เอา รากผักชีกระเทียมพริกไทย ตั้งกระทะใส่น้ำมันหมูผมเน้นน้ำมันหมูนะฮะเพราะหนึ่งมันหอม นะฮะผัดพอพอพอเครื่องเนี่ยได้กลิ่น เอาหมูเอาหมูลงไปผัดจนหมูสุกสักห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นะฮะสุกห้าห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์เอาไข่ปอกมาลงไปฮะละเลงละเลงตรงเนี้ยเติมน้ำนิดหนึ่งแล้วก็ซีอิ๊วเห็ดหอมผมใช้ซีอิ๊วเห็ดหอมเพราะมันหอมแล้วมันไม่เค็มจัด นะฮะแล้วมันจะมันออกเป็นสีน้ำตาลสวยมากนะครับใส่ซีอิ๊วไปสักสามสี่ช้อนโต๊ะแล้วก็เติมน้ำให้ท่วมแล้วก็ปล่อยให้เดือด เดือดไปสักประมาณสิบห้านาที นะครับไฟลุมๆนะฮะไม่ไม่ต้องเดือดพล่าน อ่าเดือดไปสักสิบห้านาที เอา เอากระชอนตาละเอียดยิบเลยนะฮะกรอง เอาเนื้อกับเนื้อหมูกับไข่ออกนะครับไอเอาเอาไอ้รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่มัน อ่าทิ่มทิ่มทำให้น้ำขุ่นออกเสียนะครับก็เหลือแต่น้ำใสๆน้ำนั้นหอมแล้วนะหอมรากผักชีกระเทียมพริกไทย เอาเนื้อหมูใส่ลงไป แล้วก็ไข่ใส่ลงไปแล้วเครื่องพะโล้อีก ช้อนช้อนโต๊ะครึ่งหรือสองช้อนเนี่ยนะฮะ ใส่ผ้าขาวบางมัดให้แน่นนะครับแล้วก็ต้มลงไปในน้ำซุปที่เรากรองอันอันแรกออกแล้วพร้อมกับใส่ อ่าเขาเรียกอะไรอะ อบเชยสักก้านหนึ่งนะฮะแล้วก็โป๊ยกั๊กสักครึ่งดอก ลงไปเติมน้ำเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับชิมดูนะฮะ ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะฮะแล้วก็น้ำปลาหน่อยหนึ่งเคี่ยวไฟลุมๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งสักสี่สิบนาทีเนี่ยหมูสามชั้นเริ่มเปื่อยแล้วก็น้ำซุปของพะโล้เนี่ยเริ่มมีกลิ่นหอมเข้าซึมแทรกเข้าไปกันกับ หมูสามชั้นชิมรสดูอีกทีนะฮะ ลักษณะของพะโล้ที่ดีนะฮะหวานกับเค็มต้องเท่าๆกัน ไม่ให้รสชาติใดรสชาติหนึ่งโดดกัดเกินไป นะครับถ้าถ้าถ้าซีอิ๊วมันมันใสก็ใส่ซีอิ๊วเห็ดหอมลงไปอีกหน่อยก็ได้นะผมเน้นซีอิ๊วเห็ดหอมนะฮะ มันจะเค็มแล้วก็หอมหวนอยู่ตรงนั้นน้ำปลาเนี่ยเป็นปลายเหตุฮะใส่ใส่ใส่ไม่ต้องมากเดี๋ยวจะเค็มจัดแล้วก็ตกแต่งกลิ่น ติดแต่งรสให้รสหวานและรสเค็มคลอกันเท่าๆกันนะฮะ ถ้าถ้าชอบน้ำก็ใส่น้ำไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วชิมดูนะฮะ จะใส่เต้าหู้ที่เป็นเต้าหู้ทอดก็ได้นะฮะบางเจ้าใส่เลือดหมูนะครับหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับก็ผสมกันลงไป <coughs> ก็จะเป็นพะโล้ทรงเครื่องอย่างดีเลย นะครับบางรายใช้กระดูกหมูอ่อน แต่กระดูกหมูอ่อนเนี่ยต้องเคี่ยวนานหน่อยนะครับก็ต้องเคี่ยวกระดูกเสียก่อนก็ได้แล้วใส่ไข่ลงไปทีหลังนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของพะโล้ก็คือกลิ่นหอมของ อ่าอบเชยโป๊ยกั๊กรากผักชีกระเทียมพริกไทยต้องคลอกันตลอดเวลาเราซดน้ำเข้าไปเนี่ยกลิ่นหอมมันจะเข้าไปในจมูกเลยนะครับก็ไข่สำหรับไข่เนี่ยนะฮะ อาจจะใช้ไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้แต่ให้ใช้ไข่เป็ดจะดีกว่าเพราะ ไข่เป็ดมันเหนียวนะครับเวลาตักทานแล้วเนี่ยไข่แดงมันจะไม่หลุดมาจากไข่ขาวนะครับก็จะดูเป็นฟองน่ารับประทานมากนะครับส่วนไข่ไก่นั่นน่ะบางทีมันร่อนไข่แดงมันจะร่อนออกมานะครับก็แล้วแต่คนชอบฮะแต่ คอโบราณคอพะโล้โบราณเนี่ยเขาจะใช้ไข่เป็ด นะครับลองทำดูฮะง่ายฮะไม่ยากนะครับตำรับตำราใน YouTube อะไรมีเขาค่อยทำดูนะครับ ข้อสำคัญรากผักชีกระเทียมพริกไทย ตัวนี้จะเป็นชูบ่งบอกว่าเป็นลักษณะพะโล้พร้อมกับอบเชยและโป๊ยกั๊กที่เป็นดอกๆนะฮะลองทำดูครับก่อนจะนั่นก็ลง โรยผักชีลงไปสักหน่อยหนึ่งมันมันเข้ากันดีฮะ นี่แหละครับก็จะได้พะโล้ อร่อยอร่อย ทำไข่สักไม่เกินสิบลูกเนี่ยกำลังดีครอบครัวหนึ่งกินสองมื้อก็พอละนะครับเดี๋ยวนั่นละมันจะเอียนนะครับพะโล้กินกับแกงเผ็ดกินกับอะไรอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละครับพูดแล้วก็หิวแล้วล่ะครับท่านผู้ฟังลองทำดูครับ
พูดแล้วก็น้ำลายสอทีเดียวนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ทาน เอ่อ หมูอย่างที่อาจารย์ว่านะ ดิฉันก็ขอนำเสนอว่าเป็นพะโล้ไก่ก็ได้นะโดยใช้สะโพกไก่
ครับ
ไข่ไก่ต้ม เห็ดหอม รากผักชีอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ กระเทียมพริกไทย โป๊ยกั๊ก อบเชย น้ำตาลปี๊บ ผงพะโล้ ซอสหอยนางรม ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละท่านนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ยอดฮิตนะ เวลาไปร้านอาหารเนี่ย เอ่อ เมนูที่สั่งนั้นคือพลาดไม่ได้นั่นคือประกอบไปด้วยไข่ อาจจะเป็นไข่พะโล้ แล้วก็เต้าหู้อะไรเงี้ย หรือ หรือในช่วงเทศกาลเจก็เป็น
ครับ
เอ่อ พะโล้เจอะไรอย่างงี้ไปนะคะ